สวัสดีนะคะ มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้ดูตัวตลกก่อน ตัวตลกหรืออันดาจะน่ารักเนาะมันคืออันนี้วะชัดบ่
เออ
เอ้ย ดูอ่ะโดนพ่อควาน
ไม่ มา
ครับก่อนครับไปดีก่อน
ครับก่อนครับพี่ดี เอาครับครับสวย
ครับก่อน
มานี่
เออ
ครับย่อขาด้วยครับพี่ดี ครับก่อน ครับ มาเด้อคุณแม่เด้อใส่กินก่อนเด้อ
วันนี้จะทำ วันนี้มีโบลักน่ารักน่ารัก
อ๋อเดี๋ยว เอามานี่มานี่มานี่บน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  เป่าด้วยเป่าด้วยเป่าด้วย เป่าด้วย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 เป่าดีเลยเป่าเลยเป่าเลย ดึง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 เอาเป่าเลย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 เป่าก่อนเป่าก่อน เป่าก่อนใส่หัวด้วยเร็ว เป่าดีก่อนเป่าก่อนเป่าก่อนดี
จะยืด <laughs> ขี้เกียจ
มาพูดเป่าเร็วดูเป่า ดู เป่าดีเป่าดีไหนเป่าดีก่อนเป่าก่อน
โยกหัวด้วยอ่ะ
ลุกมัน เป่า
ครับก่อนครับไปดิ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับดีครับด้วยครับดีด้วยย่อขาด้วย ครับมานี่เร็ว กินอันนี้ไหมกินนี่ไหม มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวให้มีข้าวเหนียวให้เร็วเร็ว
อ๋อให้รางวัลด้วยรางวัลอ๋อเอากล่องอันนี้จะกินกล่องอันนี้
ถอยถอยถอยข้าวเหนียวข้าวเหนียวมานี่เร็วข้าวเหนียวข้าวเหนียวเร็ว
อ๋อมีข้าวเหนียวด้วยมีหนมอยู่นู่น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 
ถอยมานี่มามาข้าวเหนียวมานี่
กล้อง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 คอยกล้องคอย
มาพี่ ถอยมาถอยมาถอยมา
ก็ตายเลยแบบ ไม่รู้จักกล้องเลยนะคะ
มา ทุกคนเร็วปลาเร็ว
<laughs> ไม่สนใจ <laughs> มากล้องไม่ได้
ปลาเร็ว ปลาดิ
<laughs> ครับก่อน
ขอบคุณครับด้วย ครับก่อนครับ
<laughs> เจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเหยียบพอดกล้องละอันดา
ครับ ครับ ครับดี เออ
โอ้ยไม่ได้กินง่ายดอกสวัสดีกันเบิดมืออะไรอยู่นี่ โอ้ยจะแม่นเนาะ กล้องกล้องกล้องกับบ่ฟังกันเลยเนาะอันดาเอ้ย เอาไปเป่าเร็วๆเร็วๆจะได้กินอีกเป่าอีกเร็วๆเอากับพ่ออีกก่อน
มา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 เร็วมา เดี๋ยวถอย บนมาเร็วมาบนมาบนมา เป่าอีกแล้วเป่าอีกแล้วเป่ากันเร็วเป่าก่อนเป่าก่อน
บนสูงบนสูงบนสูงก่อน
เป่าดีเป่าดีบนสูงสูงมือดีเร็ว เป่าดีก็เป่าเร็วเป่าเร็วเป่าก่อนเป่าก่อน เป่าดีเดี๋ยวก่อนเป่าไป
<laughs> เบย
เป่าเร็วเป่าดี
<laughs>
เป่าก่อน
ดู เบย
เป่าดีเป่าก่อน
เบาดีๆ
เป่า เป่าพ่อแล้ว
โอ้ไม่เอาเอากินก่อนถ้างั้นกินก่อนเอาให้รางวัลก่อน อร่อยมาก อ้าวกินก่อนได้รางวัลแล้วได้รางวัลก็ เอานะครับได้รางวัลแล้วเดี๋ยวเป่าใหม่เป่าอีกรอบนึงให้แม่ๆดูก่อน วันนี้มาโชว์ความสามารถนิดหน่อยก็ขอได้โชว์นะคะอันนี้ก็ถือว่าน้องเก่งแล้วเอาโชว์อีกนิดนึงแล้วอีกหนึ่งบทเพลง
บนเลยบนมาเลยบนสูงเลย มาเลยบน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  เป่าดิเป่าดิเป่าให้มันได้ดีเป่าดิเป่าเร็วเป่าดิก่อนเป่าดิเป่าก่อนเป่าดิ เป่า เป่าดิบนสูงบนดิมือเป่าเออสูงเออ
หนึ่ง
เป่าก่อนเลยเออเป่าเลยเป่าเลยเออเป่าดิเอาเออเป่าเลยเป่าเลยเออเป่าดิเอาเป่าเป่าเป่าก่อนเป่าน้ำเป่าน้ำเออเป่าเร็วเป่าดิเอาเป่าเร็วเป่าเป่าเป่าดิเป่าก่อน
ครับ
เป่า เป่าดิไอ้เป่า ขอบคุณครับคุณแม่ด้วยครับ
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องน้องอันดามันนะคะ
ตัวเล็กด้วย
นี่นะคะความน่ารักของน้องเราก็ทำได้วันละนิดนะคะคุณแม่ขาขอบพระคุณคุณแม่มากๆฝาก กดไลค์กดแชร์ทางช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะครับก่อนครับก่อนเร็ว
ครับก่อนครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับดัง